สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ ทุกประเทศเลยนะคะ คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลเนาะขอทักทายรวมจะได้สั้นลงนะคะ ทุกคนเนาะ มาพูดต่อในคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือจากการที่ว่าเราได้ฟังแล้วก็ได้ดูดราม่ามาเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็มันมีการเปิดเผยนะคะ ในตัวตนของแต่ละคนตอนแรกคบกันอยู่ พอไม่ถูกใจกันหรือว่าความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ถอยห่างกันไปแล้ว แล้วก็จะมีการแชร์กันเกิดขึ้นนี้ให้เราได้เห็นหลายคู่ต่อหลายคู่มาแล้วนะคะ ในในสิ่งที่เราติดตามระยะเวลาที่เราติดตามเป็น เอฟ ซี ลุงป้า หรือยูทูบเบอร์สายลุงป้าหรือ ยูทูบเบอร์นะคะรอบนอกนะคะ ไม่ว่าจะอยู่สายลุงสายป้า เขาไม่เรียกว่าสายลุงสายป้าที่ก็คือเขาเรียกว่าเขาจะบอกว่าเป็น เอฟ ซี ว่างั้นเถอะ เอฟ ซี ลุงป้าที่มาติดตามแล้วก็ผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์นี่แหละค่ะเนาะหรือใครที่ติดตามข่าวนี้มีช่องอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าตัวเองติดตามมาแล้วเนี่ย ลุงป้าไม่มีโอกาสที่จะทำสิ่งนั้น ก็จะอยู่ฝั่งลุงฝั่งป้านี่แหละค่ะเนาะแล้วก็สายนอกที่เขาเชียร์ฝั่งทางผู้สูญเสีย หรือคนที่เข้ามาติดตามก็จะพูดข่าวสารเรื่องนี้เกิดขึ้นมากมายนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ในคดีนี้ที่เข้ามาพูดคุยเนาะเราก็ได้เห็นเยอะแยะไปหมดนะสำหรับยูทูบเบอร์เนาะนะคะ แล้วมันก็จะมีการเปิดเผยในวันที่ทั้งทุกคนน่ะไม่พอใจหรือออกไปแล้วก็จะมาแชร์สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นให้เราฟังนั่นแหละค่ะ <coughs> โอ้ย <coughs> พอเริ่มทำก็เริ่มไอ โอ้ยนอพี่น้องเอ้ยอยากจะทำคลิป อยากจะทำอะไรก็มัวแต่ไอมัวแต่ไม่สบายนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองไทยเราดีแล้วแหละ อากาศสบายดีนะคะ ที่นี่มันเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนไม่สบายบ่อยค่ะทุกคนนะคะ สุขภาพเราโอ้แย่ นี่แหละค่ะ เราก็ได้จะได้เห็นการเปิดเผยของแต่ละคนเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะเนาะว่าใครเป็นแบบไหนนะคะ แต่ในส่วนตัวของ มายเลิฟ เจ เจ เนาะที่เราทุกคนมาทำ YouTube แล้วก็เข้าไปรู้จักลุงป้าหรือว่ามาติดตามคดีลุงป้าบางคนยังไม่เคยได้ไปสัมผัสตัวตนของลุงป้าด้วยซ้ำไปใช่ไหมคะทุกคน แต่มันมีการ คนที่เข้าไปหรือคนที่ไปรู้จักลุงป้าออกมาแล้วมามีปัญหา นะคะ ไม่พอใจบางสิ่งก็โยงไปหาลุงป้าแล้วก็มาพูด ให้ เอฟ ซี ที่ติดตามตัวเองเชื่อและฟังว่าสิ่งตัวเองพูดน่ะฉันไปมาแล้วฉันสัมผัสมาแล้วฉันเจอมาแล้วเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้แล้วบอกให้ เอฟ ซี ตัวเองเชื่อว่าตัวเองพูดนั้นเป็นความจริง อันนี้ในส่วนตัว มายเลิฟ เจ เจ ก็คือเรา ก็คือเราได้ฟังหลายคนนะที่พูด ต่อให้เลิก เลิกติดตามลุงเลิก มีปัญหาแล้วออกจากลุงไปจะไม่ด่าลุงด่าป้าจะไม่พูดเรื่องลุงป้าแน่นอน เราเคยได้ยินอย่างนี้มาหลายคนมากนะคะที่พูดก่อนที่จะออกไปก่อนที่จะเปลี่ยน ใจออกไปใช่ไหมคะแต่พอปัจจุบันคนเหล่านั้นกลับมาด่าลุงด่าป้าให้เราได้เห็นนี่แหละค่ะ เอฟ ซี เนาะ ก็คือคำพูดของเขา นะคะในคำพูด ที่ออกจากปากของตัวเอง ยังไม่หนักแน่นพอยังไม่มีความมั่นคงอะ และเราจะเชื่อได้ไงว่าสิ่งที่พูดออกมาแต่ละครั้งน่ะมันจะไม่เติมไม่เสริมไม่แต่งเข้าไป เนี่ย มายเลิฟ เจ อยากจะสื่อกับ เอฟ ซี ลุงป้าหรือทุกคนที่ยังติดตามข่าวนี้อยู่นะคะ บางคนน่ะทะเลาะกันกับ YouTube ทะเลาะไปทะเลาะมาอ้าวโยงไปหาลุงหาป้า ไหนบอกลุงป้าไม่ออกมาปกป้องเขาจะปกป้องได้ไงในเมื่อคุณเหล่านั้นทะเลาะกันเองแต่กลับจะไปให้คนโน้นคนนี้มาปกป้องตัวเองเพราะตัวเองทะเลาะกันเนี่ย อันนี้ มายเลิฟ เจ ไม่เห็นด้วยคุณทะเลาะกับใครคุณเคลียร์กับคนนั้นคือ มายเลิฟ เจ พูดชัดอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ในเมื่อทะเลาะกันเองคิดจะทะเลาะกันเองอย่าโยงคนอื่นเข้าไปในเรื่องของตัวเองที่ทะเลาะกันนะคะ เราทะเลาะกับใครเราเคลียร์กับคนนั้น นะคะ จริงอยู่ทุกคนเข้ามาติดตามลุงป้าแล้วมาเรียกตัวเองว่าเป็น YouTube สายลุงป้าทั้งๆที่ลุงป้าไม่เคยเปิดรับสมัครใครมาเป็น YouTube สายลุงป้าเลย เราทุกคนมาพูดมาคุยข่าวสารลุงป้า เพราะติดตามข่าวสารลุงป้าแล้วก็แนะนำตัวเองว่าฉันคือ เอฟ ซี สายลุงป้า YouTube สายลุงป้าติดตามลุงป้า นะคะเพื่อทำช่อง YouTube นะคะ เพื่อมี เอฟ ซี เข้ามาติดตามเพื่อสร้างรายได้ใน YouTube นะคะแต่พอวันเวลาทะเลาะกันกับ นะคะเรียกตัวเองว่าเนี่ย สายลุงป้าแล้ว ทะเลาะกันเองกับอยากจะให้ลุงป้าออกไปปกป้องอันนี้ มายเลิฟ เจ เจ พูดเสมอบอกเสมอบอกตลอดว่าลุงป้าอย่ายุ่งในเรื่องพวกนี้คือเราพูดเราไม่อยากให้ลุงป้า มายุ่งมามามาเกี่ยวกับการทะเลาะกันของยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะ เอฟ ซี คือบางที พูดพูดอย่าง อีกฝ่ายก็ เข้าใจอีกอย่างนั่นแหละก็เหมือนที่ มายเลิฟ เจ พูด พอพูดถึงคนนี้อีกฝั่งก็บอก พูดเอียงไปแล้ว ก็คือเอียง มันเอียงไปด้านหนึ่งพอพูดด้านนี้ด้านนู้นก็บอกเอียงไปด้านเนี่ยมันเป็นเป็นอย่างนี้ถึงไม่อยากให้ลุงป้าออกมา วุ่นวายกับคนที่เป็น YouTube ทะเลาะกันและอีกอย่างหนึ่ง นะคะ เราไม่รู้หรอกว่าวันที่เขาดีกับเราเนี่ย เขาก็จะพูดดีกับเรา แต่พอวันที่เขาออกไปจากเราเห็นไหมคะ โดนยำจนเละนะคะแล้วยิ่งมาพูดว่า ลุงป้าเป็นคนสั่งสั่งให้คนโน้นคนนี้มาด่าเนี่ยนะคะ แล้ว พอลุงป้ามาขึ้นไลฟ์มาพูดแล้วพอไปพูดถึงเอ่ยชื่อคนที่ชอบด่ากันอยู่แล้วเนี่ย เขายิ่งมั่นใจว่าลุงป้าเป็นคนสั่ง เข้าไปใหญ่อีกนะเห็นไหมคะมันเลยไปชี้ให้ เอฟ ซี ที่เขามองดูว่าเออลุงป้าเป็นคนสั่งจริงเพราะว่าลุงป้าเอ่ยชื่อคนที่ด่าเขาเอ่ย อ่านชื่อคนที่ด่าเขาแล้วก็พูดในไลฟ์สดของตัวเองเนี่ย มันก็เลยเป็นการบอกเนี่ยเห็นไหมเขาเป็นคนสั่งเขาเป็นคนสั่งไม่เลิฟเจนเลย อยากนะคะให้ลุงกับป้าอยู่ไม่ต้องไปพูดถึงเขาเหล่านั้นนะคะคือไม่ต้อง แล้ว เอฟ ซี ลุงป้าก็เหมือนกันเวลาเข้าไปคอมเมนต์ช่องลุงป้าเนี่ยอย่าไปบอกว่า ลุงเงียบๆป้าเงียบฉันจะด่าแทนนี่อย่าไปอย่าไปพูดอย่างนั้นเลยค่ะนั่นเป็นการไปยืนยันให้ให้เขารู้ว่าเนี่ย พอลุงป้าพูดเอ่ยชื่อเขาเนี่ยเขาถึงยอมรับว่าเขาจะด่าแทนเนี่ย เนี่ยมันเป็นปัญหาทำให้ลุงโดนโดนเขาเหล่านั้นว่าโดนเขาเหล่านั้น ชี้อยู่แล้วว่าลุงเป็นคนสั่งป้าเป็นคนสั่งนี่มันมันแม่แล้วเจเสียความรู้สึกตรงนี้แหละค่ะทะเลาะกันเองแต่ว่าโยงไปหาคนโน้นคนนี้คือ ถ้าเราถ้าเป็น มายเลิฟ เจ เจ เนี่ยคือเราไม่อยากพูดแล้วกันเนาะเพราะว่าเราเห็นมาเยอะแล้วอะ ฉันทะเลาะกับคนนี้ฉันไม่ด่าลุงด่าป้าฉันออกไปก็จะออกไปเฉยๆเนี่ยไม่คิดจะมาด่าไม่คิดจะให้ เห็นหลายคนเป็นแบบนี้นะคะแต่พอออกไปทุกวันนี้เป็นไงคะแต่ละคนที่เคยพูด ด่าลุงด่าป้าทั้งนั้นเลย นะคะถึงไม่ด่าแบบ หยาบคายแต่เป็นการพูดและเสี้ยมแล้วแนะนำให้คนที่เข้าไปฟังเชื่อว่าลุงเป็นแบบนั้นลุงเป็นแบบนี้ ในด้านลบนะคะนี่มันทำให้เราเห็นอย่างนั้น มาตลอดเนี่ยสำหรับคนที่ประกาศตัวเองว่าถ้าออกไปแล้วก็จะเฉยๆจะไม่มาหันมาด่านี่นี่เห็นมาเยอะแล้วนะคะ น้องชายคนหนึ่งก็โอ้โห ไปฟังปัจจุบันเป็นไงคะ ตอนแรกมายเลิฟเจโอ้ยชื่นชอบนะในอุดมคติในความคิดด้านความคิดของเขาเนี่ย ตอนแรกก็บอกจะไม่ด่า ไม่ได้ด่านะ ไม่นะปัจจุบันเป็นไงคะ เข้าไปฟังทีไรรับไม่ได้ แม่เลิฟเจเลิกไปฟังเลย เลิกเข้าไปฟังค่ะ รู้แล้วว่า โอ๊ยตายแล้ว นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือ คนเราอ่ะ เวลาเราจะพูด มันสัจจะมันไม่มี มันก็ไม่ต้องไปพูดแล้วว่า ฉันจะเป็นอย่างนี้ ฉันจะเป็นอย่างนี้เนาะนะคะ อนาคตเราไม่รู้นะคะ เราพูดปัจจุบันดีกว่าว่าปัจจุบันเราเป็นแบบนี้นะ อนาคตเราไม่รู้หรอกว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ คลิปนี้พูดยาวค่ะ วันนี้ก็คงได้แค่สองคลิปแล้วคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนแล้วกันใครที่ยังพอมีกำลังเนาะฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี สกินของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ มีอย.รับรองคุณภาพรับรองผู้บริโภคนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ